โอ้
สวัสดีครับวันนี้นะฮะวันนี้ผมจะ
สาดน้ำแข็งอย่างนี้เลยเหรอ บินไม่ขึ้นเลย
มายกดัมเบลให้เพื่อนๆดูนะฮะ
แช่แข็งกินได้เลยเนี่ย แสดงว่าอาวุธแต่ละอย่างนี้จะมีความสามารถพิเศษเฉพาะ
นี่นะฮะของพ่อนะฮะที่เขาสั่งมา
เอาไว้สู้กับมังกรแต่ละชนิด
มีสองอันแต่ผม ไม่เป็นไรผมเจอคนเดียว
ให้มันสว่างหน่อยนะครับไอ้นี่คือไฟอะไรเนี่ย
ผมจะเริ่มเลยนะฮะ3 2 1
ช่วย อ้าวทำไมน้ำแข็งไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยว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 
พอมีไฟมันไม่ขึ้นใช่ไหม
กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อน
โอเคขึ้นไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้มืดไปนิดนึง
กดไลค์กดไลค์เยอะๆเลยกดไลค์ถึงแสนเลยถึงแสนเลยถึงแสนเลย
สีเขียวมันดูแบบธรรมชาติเกินไปอ่ะมันดูเหมือนกิ้งก่ามีปีก ลองจัดการตัวนี้ดูแล้วกันนะครับ
เอาละ
ดูว่าจะเป็นยังไง
กดติดตามก่อนกดติดตามติดตามติดตามด้วยติดตาม
โอ้ครั้งแรกตีง่ายหน่อยดูโคตรตียาก
คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยห้ามเอา
ห้ามตีนะเจ้ามังกร
ห้ามเอา ห้ามเอาอีโมจิทั้งนั้นนะเอาอีโมจิอะไรก็ได้ห้ามเอามี ยกเว้นอีโมจิร้องไห้อะ
เลือดน่าจะเยอะพอสมควรนะเพราะว่าเมื่อกี้ตีข้างบนมาประมาณนึงแล้วก็มาเรียบร้อยนะ
อีโมจิร้องไห้ที่แบบขำๆอะ ขำร้องไห้ไปด้วยผมไม่เอานะ เอาอีโมจิยิ้มยิ้มก็พอแล้วนะไม่ห้ามเอาอีโมจิขำร้องไห้ที่มันร้องไห้ไปด้วยผมไม่เอานะ
ไม่หายนะฮะไม่สลายไป ยังอยู่ครับ หรือว่าเป็นเพราะน้ำแข็ง
เดี๋ยวผมเสียใจมา
ปกติพวก ซอมบี้พวกอะไรพวกนี้ตีแล้วจะหายไปใช่ไหม
มันยังไง
ยังอยู่เลยนะครับ
เป็นไงฮะ
ร่างยังอยู่
เป็นไง
ขยับได้ด้วย
กดแชร์ด้วยนะกดแชร์ด้วย
เหมือนประมาณว่าให้เราดูเป็นซากเอาไว้ใช่ไหมว่าจัดการมังกรได้ มาเร็วพอดีฮะ
นี่เป็นไงฮะ
จริงๆที่เห็นเขาอัปเดตร่างสุดมาคือมัน่มีเขาอัปเดตพญานาคมาด้วยนะครับ
นี
มีพญานาคน่าจะอยู่ในทะเลแน่นอน
มันหนักมากเดี๋ยววันนี้เท้าต้องระเบิดแน่นอน
ใช่ไหม บริเวณนี้น่าจะมี
โห
ไม่รู้จะเป็นยังไง
จะหัวจะระเบิดเลย
ต้องพยายามแบบดูผิวน้ำใช่ไหมฮะ
อย่าเอาอีโมจิ
ดูว่ามันมีแบบ
ขำขำร้องไห้ไปด้วยไม่เอานะ
โค้งๆเป็นรูขึ้นมาหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้นางเงือก
ขนา
นางเงือกร้องเพลงให้ฟัง
ดผม slick back ขนาดยังขำผมได้เลย
มีนางเงือกด้วยครับ
นี่โห
<laughs>
เดี๋ยวถ้าขำถ้าใครไม่ฟังผมถ้าเขากดขำ
ไม่ใช่ฮะ คือจะอยู่กันเป็นคู่เป็นกลุ่มเล็กๆเธอ
ร้องไห้มานะ
ร้องเพลงให้เราฟัง
เดี๋ยววันนี้ผมจะทำโทษนะโอเคไหม
ถ้าเราบินผ่านเธอก็จะลืมเมื่อกี้
โอเคไหม ทำโทษ
<laughs> แป๊บเดียวได้ฟังก่อนแล้วเหรอ
กดไลค์เยอะๆกดไลค์เยอะๆกดแชร์กด
ไม่เห็นเจอพญานาคเลย บนน้ำแข็งมันจะมีมังกร
subscribe กด ผมอย่าลืมคอมเมนต์
น้ำแข็งไหม
อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์เยอะๆเลยถึงแสนผมจะได้ไม่โกรธนะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีมังกรน้ำแข็งไหมนะ
แต่ยกเว้น ห้ามเอา เออจิ ขำร้องไห้อะ ยกเว้นนะ อย่าถ้าเพื่อนต้องฟังผมนะถ้าไม่ฟังผม ทุกคนจะโดนทำโทษนะโอเคไหม โอเคแค่นี้เลยไป ไป